สวัสดีครับ วันนี้ผมได้นำเหรียญที่เพื่อนๆอยากจะให้ผมนำมาให้ดู ขอดูแบบชัดๆ วันนี้ผมก็จัดให้แล้วนะครับ เหรียญที่ระลึก พระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 5 ธันวาคม 2542 เป็นเหรียญ เนื้อสามกษัตริย์นะครับ มาเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่า เหรียญเป็นไง เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ดูในตาครับ ในตาชัดเจน ด้านบนครับ มีความสวยนะครับ ขอบเหรียญยังสวยงาม อักษร มีความคมชัด นี่ครับ เนื้อสามกษัตริย์นะครับ มีความเงางามครับ มาดูทางด้านหลังนะครับ ครับ ตัวอักษรชัดเจนนะครับ ตาชัด ทุกอย่างชัดเจนครับ แล้วเรามาดูขอบเหรียญนะครับ นี่เลยครับ จุดสังเกตนะครับ ขอบเหรียญการตัด จะเหมือนเนื้ออัลปาก้าเลยนะครับ การตัดของขอบเหรียญครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ให้เพื่อนๆสังเกตขอบเหรียญในการตัดนะครับ ครับผม นี่ลักษณะ ด้านใต้ขอบเหรียญ เห็นไหมครับ การตัด ครับผม ขอบคุณครับ